สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องน้อง Aom-amp family อีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมหนูหน้าตาแจ่มใสก็เพราะว่าวันนี้
อากาศดี
อากาศดีไม่ใช่ค่ะ วันนี้ Aom-amp จะพามาดูบ่อน้ำร้อนนี่เองค่ะ ไปดูกัน ที่แรกก็จะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวหนูพาไปดู ถ้ามีน้ำก็จะกระโดดลงแช่น้ำร้อนเลย คุณแม่ค่ะ น้ำร้อนคืออะไรอ่ะงั้นเราเอาน้ำร้อนมาใช้ประโยชน์ได้ไงคะ
ถามดีมากค่ะ น้ำพุร้อนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่ง มันมีน้ำร้อนเนี่ยที่เกิดมาจากใต้ดินเป็นน้ำพุ่งขึ้นมา ผ่านตามช่องเปิดใต้พื้นดิน น้ำพุร้อนจะมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำที่ไม่มีการพุ่งขึ้นมา
เหรอคะ
เขาถึง ทำบ่อตรงนั้นไว้ไง แต่มันไหลมาขังอยู่ในแอ่งพื้นโลก เรียกว่าบ่อน้ำร้อน แสดงว่าน้ำที่มันพุ่งขึ้นมา จากแถวแถวบริเวณเนี้ยมันก็ไหลมารวมกันตรงนี้มันถึงเป็นแอ่ง น้ำถึงเป็นบ่อน้ำร้อนที่นี่
ร้อน
ซึ่งอุณหภูมิที่เราวัดได้เนี่ยตามน้ำร้อนที่ผิวดินอยู่ในช่วง 40 ถึง 100 องศา เหมือนหนูเป็นไข้อะลูก
เหรอคะ
ไข้แบบว่าไข้ขึ้นสูง 40 องศาตัวร้อนจี๋ใช่ไหมคะ
คือหนูตัวร้อนจีกว่าคนอื่น
คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะรู้จักน้ำพุร้อนและบ่อน้ำร้อนเนี่ย เนื่องจากมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มหัศจรรย์เนาะแต่น้ำพุร้อนเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นเราเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้า ด้านอุตสาหกรรม แล้วก็เกษตรกรรม คือเราสามารถ เอาไปใช้ได้หมดเลย ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย มันมีน้ำพุร้อนอยู่สองที่ Aom-amp รู้ไหมว่าที่ไหนบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ที่แรกคือ สีเทพ
คุณแม่ค่ะผิดแล้ว
หรือว่าปุเตย
เชียนบุรีต่างหากค่ะ เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง แต่ตรงเนี้ยคือคนก็ไม่ค่อยรู้จัก ตรงนี้คือตำบลน้ำร้อนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ ทำไงอะคะ
ติด
แล้วนึง
ไม่ใช่ติดสิจะบอกว่าอันเนี้ยอยู่อำเภอเมืองเลย อยู่ในอำเภอเมือง ห่างจาก ในเมืองประมาณ10 กิโลเท่านั้นเองเดินทางสะดวก ถ้ามาเพชรบูรณ์ต้องมาไหม
มาที่บ่อน้ำร้อน <laughs> แล้วก็มาดมดอกไม้ด้วย
Aom-amp เป็นคนที่ไหนคะ
กรุงเทพ
<laughs> Aom-amp เป็นคนน้ำร้อนบอกสิ
หนูความจริงหนูอยู่กรุงเทพแต่ว่าหนู ต้องมาขายของก็เลยอยู่ที่น้ำร้อนแล้วก็สะดวกด้วยบ้านใกล้ๆเลยค่ะ
ระวังเปียก
เพื่อนเพื่อนอันนั้นคืออะไรอ่ะ
เขารดน้ำไว้
แม่ค่ะแม่เหยียบตัวอะไรก็ไม่รู้ จริงเป็นลังเลย
ทางอะไร ไหนอะแม่เหยียบอะไรเข้าไป อุ๊ยปวกเหรอปวกอันเนี้ย โอ้
ไม่เหยียบ
เจ้าจอร์จ ที่ร้อนด้วย เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ใช่คุณแม่ทำไมมันเยอะจังหรอ
โอ้
ปวกอะไรเนี่ย
มันมาจากไหนเนี่ย มันก็หาที่หลบเพราะว่าน้ำมันนองไงไปเดี๋ยวเราไปดูไป
อ๋อปวกมันชอบอยู่ที่แฉะ
น้ำ
มาที่แรก เป็น
เขาก็ทำบ่อไว้ให้แช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดน้ำร้อนลงตรงนี้
อีกที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูมันสนุกกว่าตรงนี้นะอีกตรงนู้นอ่ะมีอีกแต่ว่ามันเหมือนมันจะพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะไปดูกันเพื่อนๆตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน
เขาเรียกว่า นวัตกรรม บ่อสร้างปกป้องโอ่งพุร้อน ได้รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะประจำปี 2565 คือที่นี่แหละ
อันนี้ลึกมากเลยอ่ะ โคตรน่ากลัว
อันนี้เขาทำไว้
มันน่ากลัวนะคะ
ว่ามันแบบว่า มันลึกขนาดไหน
มันลึกที่สุดในโลกเลย
มันก็เป็นบ่อเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงที่หนูบอกว่า <laughs> มันเหมือนจะพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะ
แช่ออนเซ็นใช่ไหม เราน่าจะเตรียมไข่มาต้มนะ
แต่ ทำไมเราไม่เอาไข่มาต้มล่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวหนูพาดูก๊อกน้ำ เพื่อนๆค่ะ
นี่คือจุดเช็คอินนะคะ
เพื่อนๆ
บ่อน้ำร้อนตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เพื่อน
ซึ่งตรงนี้ห่างจากในเมืองแค่10 กิโลนะคะ ถ้ามาก็เดินทางสะดวกมาก เพราะ มองเห็นถนนไหมคะ ถนนใกล้ๆเลย
ใช่ค่ะเพื่อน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 ๆค่ะดูนี่อันนี้คือน้ำร้อน อันนี้คือน้ำเย็น
มันจะมีก๊อกสองสีไหมคะ
แต่น้ำเย็น
Aom-amp
อันนี้น้ำเย็นอันนี้น้ำร้อน
ค่ะ ต้องเปิดทิ้งไว้สัก
แต่ น้ำร้อนกลายเป็นน้ำเย็น น้ำเย็นกลายเป็นน้ำร้อน เพื่อนๆค่ะพี่ชีหนูจะไปโรงเรียนก่อนนะ
ก็ร้อนอย่างนี้แหละ เนี่ย ต้องเปิดทิ้งไว้
เพื่อนๆค่ะหนู
แป๊บนึง
เพื่อนๆหนูไปโรงเรียนก่อนนะ
ร้อนร้อนมากแล้วค่ะเนี่ย
เพื่อนๆ
ถ้าเกิดว่าหนาวมากๆก็อาบน้ำนะคะ ตรงนี้เลย
มาอาบน้ำตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆหนูไปโรงเรียนก่อนนะบ๊ายบาย เงี้ยเงี้ยเงี้ย ทุบกระจกนี่ไงมีใครอยู่ในรถไหม เพื่อนๆค่ะงั้นตอนนี้ Aom-amp ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อง Aom-amp ด้วยนะคะบ๊ายบาย นี่ไงปวก ปวกมันมาได้ไงก็ไม่รู้แม่ เหยียบมันเฉย